บัดนี้ จะกล่าวถึงมาทากุณฑลีลายามเมื่อหมอดมรณะ ได้เกิดเป็นเทวาอยู่ถึงสวรรค์ฟ้า มีวิมานทองกว้าง สูงประมาณ 30 โยชน์ โสติผลที่นึกน้อมถึงจอมเจ้าโพธาคุณ บุญที่ใจใส่เหลื่อมกับองค์นอพุทธังกูล ได้เป็นทุนติดตามทรงสนองถึงเฒ่า ตายไปแล้วกะบ่เศร้า มีวิมานเนานัง บ่อึดอยากอิหยัง อาหารทิพย์มากล้น นางฟ้ากะมากมาย ยามสิหอลวงฝ่ายไปเที่ยวที่ทางใด ขึ้นนั่งยนต์ยานบุญ อุ่นใจไผแคล้ว บ่มีแนวเครื่องงอน สนุกกินสนุกนอน บ่เดือดร้อนฮ้อนเฮง ฟังเสียงเพลงเทพฟ้า ระงมก้องเสพงาน อันว่าบุญบาปนั้นเป็นของแน่บ่เวลาก บาปมีจริงบุญมีคัก ดังพระโคเพิ่นจาตาน ผลศีลทานมีแท้ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ เฮาได้เพิ่งคักแน่ ผู้ทำบาปจะต้องล่วงเวลงอบายไฟใต้ละมองไหม้จีไฟ การเลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้า หรือหากว่าคำสอนคุณโยมเอ๋ย มีผลจริงแน่นอน เกิดผลจริงแท้ ขอแก่สาธุชนเชื่อเครือก่อพุทธศาสตร์ อย่าสะได้ประมาทมาง ให้พากันสร้างแต่ส่วนดี ในมื้อนี้กำฝ่ายกุณฑลี มีจิตใจเกษมสันต์ เบิ่งวิมานตระการโกนนะ งูขอดูแดนใต้ ชาวโลกานาทุเรศ สร้างแต่เหตุเดือดร้อน มานอนข้างดอกพังหินนะ ศีลบ่เอาธรรมบ่เว้า ฐานะไม่บ่จักแต่ง แข่งชิงดีกันอยู่เรื่อย เป็นนาเวทนา มองไปทางป่าช้า เห็นแต่ซากกองฟอน เห็นบิดาครวญคราง ฮ่ำไห้ทั้งเว้า พอหากนำเอาข้าวของกินดีมาส่งหน้าสิทานให้พระสงฆ์ อุทิศหยาดน้ำยังไคบางสิเกิดผล หาพาข้าวไว้ป่าช้า ปัดเอิ้นโลกมากิน บ่ได้ยินคำสอนเพิ่นสั่งเทศนาอ้าง เดินหนทางย่างผิดเส้น บ่มองเห็นคุณค่า หาพาข้าวไว้ป่าช้า มีแต่ฝูงมดน้อยสิคอยยื้อแย่งกันกิน เกิดเป็นคนมีแต่ให้โศกกลั้น เอิ้นเฮียกโลกบุตราหนอพ่อน้อง อยากกินตนอยากกินตวง เฮ็ดจั่งใดเสียนใด เพิ่นว่าเฮหุ่นให้นำคนตายไร้ประโยชน์ ให้นำหม้อกระเบื้องจั่งสิได้ความมาคำ อสุชนเนตรน้ำหาประโยชน์บ่มีนา น่าสงสารบิดาตระหนี่แพงเอาหาย ยามลูกชายเจ็บไข้หมอบ่หายาบ่ใส่ อีพ่อเอ้ย บาดลูกชายตายไป เที่ยวเอิ้นหาอยู่ป่าช้า อยากเห็นหน้าเรียกหา คิดไปมาส่ำกับว่าผีบ้า ส่ำกับว่าเสียจิตละ ผู้หนึ่งไปเมืองมีเทศจั่งใดสิคืนคง คันบ่ลงไปไขข้อความเป็นจริงแจ้งกระจ่าง โอ้ย พ่อกะสิเดินลงทาง มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นเช้าสิไปรออยู่ป่าช้า คอยท่าพ่อสิมา ในตอนนี้สมมุติว่าเป็นมื้ออื่นเช้า วันใหม่อรุณไข มาทากุณฑาลี สิไปลาดพ่อคิงผู้เคยเลี้ยง เลยแปลงกายเป็นคนเข้า มัทธกุณฑลีคนเก่า คอยถ้าพ่อแก่นเจ้า พ่อเพิ่นสิมาส่งข้าว โอ้ ยามมื้อเช้า อยู่ป่าดง เบิ่งก่อนนาง โอ้ย โอ้ย นอ